สวัสดีค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้
สวัสดีครับ
เทพทักษิณศ.ศ.
ครับผม
สิงห์เย่ มาพูดคุยกับพี่นะเม้าท์มอยมวยไทยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะแหมแล้วดูสินี่อยู่ในห้องนอนนะเนี่ยแล้วไม่ยอมใส่เสื้อแบบนี้พี่จะคุยรู้เรื่องไหมเนี่ย
แป๊บนึงครับ
<laughs> โอ้โหไม่น่าเลยอะไรอ่ะ
เรื่องก่อนครับ
ตีปากตัวเองได้ไหม
ใส่เลยครับ
โธ่คุยกันคุยกันขอบคุณมากนะคะวันนี้
ครับผม ครับ
ถามก่อนเป็นยังไงบ้างหายเจ็บหรือยัง
ยังเจ็บข้อศอกครับยังเจ็บศอกบวมอยู่ครับแล้วก็เจ็บหน้าแข้งครับเจ็บขาขาบวม
โอ้ก็หลายจุดอยู่เหมือนกันตอนนี้อยู่ที่จังหวัดอะไรแล้วอะคะ
ใช่ครับ ผมซ้อมอยู่ ที่เกาะสมุยครับแต่บ้านเกิดอยู่กระบี่ครับ
แสดงว่านี่นะตอนนี้ก็คือกลับมาที่สมุยแล้วหรือเปล่า
อยู่สมุยครับไม่ได้กลับบ้านครับ
พี่เข้าเรื่องเลยหลังจากที่ เห็นวาดลวดลายนะคะใน ONE Lumpinee 2ไฟท์พี่ก็ดูทั้ง2ไฟท์เลยแล้ววันนี้มีโอกาสได้คุยกับเทพทักษิณขอบคุณมากๆถามก่อนเทพทักษิณนี่ชื่อเล่นชื่ออะไรเหรอคะ
ครับ มีสองชื่อครับชื่อไทยกับชื่อขวัญครับ
ชื่อทายกับชื่อขวัญแล้วให้พี่เรียกว่าน้องทายหรือว่าน้องขวัญได้มั่ง
เรียกไทยก็ได้ครับเรียกขวัญก็ได้ครับแล้วแต่พี่ถนัดครับ
น้อง <laughs> ก็คือเรียกอะไรหันหมดนะ
ได้ครับ
น้องทายน้องทายน้องทายนี่เรายังหนุ่มอยู่เลยอายุเราแค่เท่าไหร่เองอะ
25ครับ
25เองนะ25ขึ้นชกในวัน2ครั้งเจอกับทางยอดกฤษดาเจอกับพี่เขา2ครั้งเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
คว้าชัยชนะมาทั้ง2ครั้ง
ครับผม
แล้วมันเป็นการชกที่แบบ ดุเดือดโอ้โหออกอาวุธอะไรกันขนาดนั้น
ออกอาวุธไม่ได้พักหายใจกันเลยครับ
ย้อนไปหน่อยได้ไหมคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าครั้งแรกอย่างเงี้ยที่รู้ว่าจะได้ขึ้นชกเวทีวันลุมพินีตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะน้องทาย
ดีใจมากครับ ดีใจแล้วก็กระโดดกอดกับพี่ครับ พี่ก็โทรมาบอกว่าจะได้ต่อยวันครับ
อืม
อืม ต่อยไฟแรกก็ต่อยเป็นคู่เอกเลยครับที่ดีใจเพราะว่าต่อยเป็นคู่เอกด้วยครับไฟแรกครับ
แสดงว่าเราต้องมีฝีไม้ลายมือเข้าตาสิเราได้แบบจัดเป็นคู่เอกเลยอ่ะ
ก็ผมก็ต่อยมวยมานานนะครับก็ต่อยกรุงเทพตัวดีๆผมก็ต่อยมาหมด
ค่ะ เจอใครมาแล้วบ้างบอกพี่ให้รู้หน่อยได้ไหม
เจอรุ่งกิจ ก้องธรณี
อืม
ก็เจอพวกดีๆหลายคนครับเจอ
ค่ะ
เจอหลายหลายคนนะครับเจอมวยเก่งๆครับ
แล้วก่อนหน้านี้เคยเจอกับทางพี่ยอดกฤษดามาก่อนไหมคะ
ไม่เคยได้ต่อยครับเคยได้ต่อยสองไฟต์หลังเนี่ยครับที่ว่าได้ต่อยกับพี่ครับ
เออ แสดงว่าการเจอที่ ONE Lumpinee ที่ขึ้น ONE Lumpinee ครั้งแรกเจอกับทางพี่ยอดกฤษดาก็เป็นครั้งแรกที่เจอกัน
ใช่ครับผม
โอ้พูดถึงพี่ยอดกฤษดาหน่อยได้ไหมเป็นยังไงบ้างในครั้งแรกนั้นนะ
ผมไม่คิดเลยว่าพี่ก็จะทนขนาดนี้ครับโอ้ทนแล้วก็
จริง
ทนมากนะ ผมไม่เคยต่อยมวยไม่เคยเจอใครทนอย่างนี้ทีครับ
อืม
เก่งเก่งพี่ก็เก่งมากเลยครับทนด้วยเก่งด้วย
คือครั้งนั้นนะพี่ว่าก็ประทับใจใครหลายคนแหละแต่ว่าคะแนนออกมาน้องทายชนะใช่ไหมทางพี่เขาแพ้คะแนนไปเนาะมันอาจจะยังคาใจของฝั่งพี่ยอดกฤษดาไงก็เลยต้องมา rematch กันในครั้งที่สองไง
ใช่ครับ
อืมแล้วพอรู้ว่าจะได้ขึ้นชก ONE โดยที่ต้องเจอคู่ชกคนเดิมตอนนั้นเรารู้สึกยังไงน้องทาย
รู้สึกดีใจครับที่ได้กลับไปต่อยวันอีกครั้งครับแต่ว่าก็ซ้อมหนักกว่าเดิมครับผมไม่เคยประมาทคู่ต่อสู้ครับแบบซ้อมหนักซ้อมหนักไฟต์ที่ผ่านมาผมซ้อม2
อืม
เดือนนะครับเท่าแต่ซ้อมนะครับ ซ้อมนานมากเลยครับไฟต์ที่ผ่านมา
ซ้อม2 เดือนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม เห็นเราบอกว่าเราให้สัมภาษณ์ก่อนแข่งบอกว่าเดี๋ยวผมจะเอาความหนุ่ม ความไวไปสู้กับเขา
ใช่ ใช่ครับเพราะผมหนุ่มกว่าไวกว่าเขาครับเขาอาวุธหนักพี่เขาอาวุธหนักแล้วก็พี่เขาทน การ ประสบการณ์การผ่านมวยพี่เขาก็เยอะกว่า
รอบล่าสุดวันศุกร์ที่ผ่านมาเนาะคือทั้งสองคนเนี่ยบีบหัวใจสุดๆเลยแล้วก็หลายครั้งที่แบบเขาก็แบบมีต่อยเรานับเหมือนกันนะ
ต่อยโดนต่อยเมาอยู่หลายครั้งเหมือนกันครับพี่ก็ต่อยครับ
เราก็แบบไม่ไปง่ายๆอ่ะ
ใช่ครับผมก็ ต้องชกมวยตามสไตล์วันนะครับมวยวันก็ให้ มวยเดินออกอาวุธแล้วก็ ออกอาวุธกันไม่หยุดอะไรแบบนี้ครับให้ขยันออกอาวุธอะไรแบบนี้ครับ ของวัน Lumpinee ครับ
พี่นับไม่ถ้วนเลยอ่ะเดี๋ยวกระโดดถีบเดี๋ยวเตะเดี๋ยวขาเดี๋ยวอะไรทำไมอาวุธมันแพรวๆขนาดนั้นน่ะใครสอนมาแบบนี้อะมันดูแบบ มันดูทำง่ายๆมากเลยอ่ะ
ก็ซ้อมครับแล้วก็มีพี่น้องบีเกียรติยงยุทธแกสอนให้ แต่ ตอนผมทำลูกไหนผิดแกก็คอยสอนคอยเตือนให้ผมมือว่าอย่าทำแบบนั้นให้ทำแบบนี้แบบนี้
ไอ้ที่กระโดดแบบกระโดดเตะแล้วเตะอีกอย่างเงี้ยเหรอคะ
ถ้าคนไม่เคยทำไปทำมันก็ไม่ได้ครับต้องซ้อมให้ติดนิสัยครับซ้อมให้มันชินไปเองเลยครับ
โอ้โห
มันถึงจะทำให้ครับถ้าเราซ้อมทุกวันมันก็ทำได้
คือ2 เดือนเนี่ยต้องมีท่านี้ทุกวันต้องมีที่แบบเตะกระโดดเตะข้างหลังอ่ะ
ใช่ ใช่ครับผมก็ซ้อมอย่างนั้นเนี่ยทุกวันเลยครับ เช้าเย็นเช้าเย็นผมก็หัดซ้อมหัดกระโดดเตะหัดกระโดดต่อยหัดฟันศอกหัดศอกกลับอะไรแบบนี้ผมก็ซ้อมทุกวันครับ
แฟนพี่เนี่ยฝากถามมาเพราะว่าเขาดูแล้วเขาก็ชื่นชอบเขาชื่นชอบมากฝากถามน้องเขาหน่อยซิว่าอาวุธมวยแพรวพราวมากใครสอนน้องเขาซ้อมยังไง โอ้โหสุดยอดเลยอะกลับมาเจอกับทางพี่ยอดกฤษดาคราวนี้เป็นครั้งที่สอง ความที่กลับมาของเขาอะเขากระหายชัยชนะแสดงว่าเขาก็ต้องเตรียมตัวมาดีมากเหมือนกันถูกไหม
ใช่ครับเพราะว่าเขาก็ต้องซ้อมเป็นเดือน2 เดือนเหมือนกับผมนะเพราะว่า ผมก็ตั้งแต่ต่อยกับพี่เขาผมก็พักประมาณ10 วันแล้วก็ซ้อมเริ่มซ้อมต่อเลยครับ
อ้าวแต่ว่าณตอนนั้นณตั้งแต่แมตช์แรกเรารู้แล้วเหรอคะว่าเอ้ยเดี๋ยวเราจะได้แก้มือกับพี่เขาหรือยังไงเราถึงแบบซ้อมต่อได้เร็วขนาดนั้น
ไอ้ที่จริงอ่ะ ผมอ่ะไอ้ติดรายการชกกับพี่เขาที่ใต้ วันที่10 เดือนที่ผ่านมาแล้วก็ก็ถอนเพราะว่าผมเจ็บมือผมถอน
อืม
แล้วเขาก็โทรมาบอกหลังจากถอนเสร็จว่า เดือนหน้าต่อยได้ไหมวันที่9กับพี่ยอดกฤษดา
อืม
ว่าน่าจะกันครับ
อืม แล้วตอนที่เรารู้ว่าเอ้าต่อยกับพี่ยอดกฤษดาอีกแล้วเหรอเรามีหวั่นใจเรามีกังวลไหม
ทีแรกก็ กังวลกลัวจะโดนหมัดโดนศอกพี่เขาแต่ว่า
อืม
พี่น้องบี ให้ผมเสริมคางคาบลูกเหล็กเยอะๆคาบทุกวันในแบบนี้
คาดลูกเหล็กแล้วก็อย่างเงี้ย
แล้วคางมันจะได้แข็งครับ
อ๋อ
เนี่ยครับคาบอย่างเนี้ย
อ๋อโอ้โห
คางมันจะได้แข็งครับพี่น้องบีบอก
อืม ติวเข้มเสริมทุกอย่าง
ใช่ครับผมกับมวยพี่ยอดกฤษดาผมเป็นมวยคล้ายๆกันครับมวยถอยไม่เป็นคือเดิน คือเหมือนกับมวยทรงเดียวกันนะพี่เขาก็เดินผมก็เดินออกอาวุธอะไรแบบเนี้ย
อืม โอ้ยดีแหละเนาะคนดูก็เลยได้ดูของดีของมันของเดือดเนาะงั้นเราลุ้นไหมว่าเอ้ยคะแนนผลจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการชนะแบบน็อกเอาท์อะค่ะ
หมดยกแรกอ่ะผมค่อนข้างจะมั่นใจนะว่าผมไอชนะยกแรกแต่พอหมดยกสองอ่ะ ยกสองอ่ะผมมาแพ้ ผมบอกพี่เขาว่ายกนี้ผมเหมือนกับผมเจ็บหัวเข่าอะครับ แล้วก็ผมทำอะไรไม่ไอถนัดเลยพอยกสามถึงออกมา ผมก็เดินเข้าหาพี่เขาก็ควันศอกควันศอกยกสามผมมั่นใจว่าผมจะชนะครับตอนนั้น
มันเป็นการชนะคะแนนแบบเขาประกาศทีละคนเนาะว่ายอดกฤษดาได้ก่อนแล้วก็อีกคนนึงเทพทักษิณได้ก่อน แล้วตอนนั้นเรารู้ไหมว่าหุยเราจะได้หรือไม่ได้ว่าเฮ้ยเราลุ้นไหมคะตอนนั้นอะ
ลุ้น ลุ้นนั่นแหละเพราะว่า มันเสมอกันหนึ่งเสียงนะครับ
อืม
เพราะว่าใน ONE Championship มันไม่มีผลเสมอครับมันมีแต่แพ้กับชนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็เลย ลุ้นหนักหน่อยครับแต่เหมือนถ้าต่อยกันห้ายกเนี่ย
อืม
เสมอแน่นอนครับถ้าต่อยห้ายกเนี่ยแต่
อืม
ONE Championship มันไม่มีเสมอ
ค่ะ
มันมีแต่แพ้ชนะครับ
อ๋อสุดท้ายเราก็ได้ชนะมาครองทั้งสองครั้งแล้วถ้าสมมุติว่ามีครั้งที่สามมาถ้าเกิดว่าเขาจะจัดให้เจอกับพี่ยอดกฤษดาอีกไหมอ่ะ
ผมว่าต้องมีอีกครับเพราะว่ามวยต่อยกันมันนะครับ คนดูก็เขาคงจะไม่เบื่อหรอกครับถ้าต่อยกันอย่างนี้ครับคนดูก็อยากดูอีกครับถ้ามีครั้งที่สามก็ต้อง ผมต้องกดดันตัวเองว่าอย่าให้เขาชนะอะไรแบบนี้ครับ
อืมอืม
ต้องซ้อมให้เดิมครับ
ความกดดันมันก็จะเยอะขึ้นเนาะแต่ว่า น้องไทยมองว่ายังไงนักมวยมันก็มีแพ้มีชนะกันได้เป็นธรรมดา
ใช่ครับผมมีแพ้มีชนะ
อืม แต่เราก็เรียกว่าเราเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วก็ประทับใจแหละพี่ก็ว่าต้องมีอีกเดี๋ยวจะรอชมรอเชียร์ทั้งสองคนแต่พอจบเกมบนสังเวียนจบปุ๊บก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีติดใจอะไรกัน
ไม่ครับผมกับพี่เขาก็ใจตั้งแต่ไว้ก่อนนะครับก็ พอต่อยเสร็จ ผมก็ทักไปถามพี่เขาพี่เจ็บตรงไหนบ้างอะไรแบบเนี้ย ก็ทักคุยเหมือนพี่น้องครับ
โอ้
ในเฟซในเราก็ไปคอมเมนต์ให้กำลังใจกันครับ
อืมอืม
แต่ว่าสู้ๆพี่อะไรแบบเนี้ยอยู่ข้างล่างก็เหมือนกับพี่น้องครับแต่บนเวทีก็เหมือนกับคู่ต่อสู้ก็ นั่นเนี่ย
โหนี่คือแบบน้ำใจนักกีฬาของอาชีพนักมวยจริงๆนะ
นึกถึงตอนเราแพ้มีคนมาให้กำลังใจแบบเนี้ยเราก็ได้สู้ต่ออันนี้พอผมชนะผมก็ต้องไปให้กำลังใจพี่เขาให้พี่เขามีกำลังใจสู้ต่ออะไรแบบนี้ครับ
อืม เออเอาคุยเรื่องเกมการแข่งขันไปแล้วพี่ขอย้อนมาคุยเรื่องประวัติของน้องทายหน่อยได้ไหมเราเป็นคนอยู่ที่กระบี่ใช่ไหมคะจริงๆแล้วครอบครัวนี่พ่อแม่นี่หรือว่าครอบครัวทำอะไรเหรอคะที่กระบี่
ใช่ครับ ก็มีสวนปาล์มเป็นของตัวเองครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้พ่อกับแม่เขาแยกทางกันอยู่ครับ
อืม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 
แล้วก็ผมจะอยู่กับฝั่งพ่อมากกว่าฝั่งแม่ก็คุยกันบ้างครับ
อืมเรามีพี่น้องกี่คนน่ะน้องทาย
มีพี่น้องสองคนครับมีพี่สาว
อ๋อพี่สาวแล้วพี่สาวทำอะไรพี่สาวเป็นมวยด้วยไหม
ครับ เมื่อก่อนก็เคยซ้อมแต่มันบอกว่ามันเหนื่อยมันไม่อยากต่อยครับ
อ๋อเหรอ อ๋อ แล้วแสดงว่าเอาบ้านนี้ก็คือฝึกมวยมาแต่เด็กเหรอเข้าสู่วงการมวยได้ยังไงอะครับ
ก็ปู่ผมเป็นคนชอบมวย
อืม
ไอตอนผมเกิดมา คือตอนนั้นอ่ะผมจะเกิดวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่ว่าหนังขวานฟ้ามันดังอยู่พอดีอะ
ขวานฟ้าหน้าดำอ่ะนะ
แล้วผม ใช่ครับแล้วผมเกิดมาแล้วผมเป็นปานอยู่ตรงนี้ด้วยนะเป็นปานที่หน้าตรงเนี้ย
เฮ้ยเหรอเออ
เนี่ยเป็นปานอยู่ตรงเนี้ย
เออยังมีรออยู่นี่ใช่ไหมคะค่ะอืม
ใช่ครับแล้วพอเกิดมาปุ๊บ พอปู่เห็นปู่ก็บอกว่า ให้ต่อยมวยคนคนเนี้ย เพราะว่าปู่ผมชอบมวยครับผมตั้งแต่จำความได้ผมก็ปู่ผมมาพาไปซ้อมตั้งแต่ 4-5 ขวบรู้สึกว่า5 ขวบอ่ะ
อ๋ออ๋อก็คือมาจากปู่นี่แหละปู่ชอบมวยแล้วตอนนั้นขวานฟ้าหน้าดำโอ้โหกำลังมาเอ้ยหลานกูมีปานอย่างนี้ด้วยเว้ยขวานฟ้าหน้าดำต้องเดินสายนี้เลย
ใช่ ใช่ ชื่อมวยชื่อแรกผมชื่อ ขวัญฟ้าสอสอนสิงห์อะ
เออ
แล้วก็ได้เปลี่ยนมาเป็นทักษิณครับตอนนั้นนะ
อืมอ๋อแต่ว่าก็อยู่ค่ายสอสอนสิงห์มาโดยตลอดเลยสิคะอย่างนั้น
อ๋อไอ้เมื่อตอน เด็กๆผมไป ซ้อมอยู่ค่ายสอชัยสิทธิ์ที่แถวแถวบ้านนะครับผมแต่ผมเพิ่งมาอยู่สอสอนสิงห์ตอนอายุ12-13 ปีครับตอนนั้นนะ
อืม
ตอนผมจบป.6 อ่ะ ผมบอกพ่อว่า ผมอยากขึ้นไปต่อยมวยที่กรุงเทพ ผมขอไม่เรียนได้ไหมแล้วผมค่อยเรียนกศนเอาไว้จบม.6
อืม
พ่อบอกว่าเออแล้วแต่ลูก ไอ้จะตัดสินใจครับ ผมก็ออกจากโรงเรียนแล้วก็ ขึ้นไปซ้อมค่ายมีนาโยธินครับ ตอนผม13 ปีอะผมขึ้นไปซ้อมค่ายมีนาโยธินเนี่ยครับไปอยู่แบบ ขึ้นไป มีพ่อไปส่ง
เออ
แล้วก็พ่อกลับมาผมก็อยู่ค่ายมีนาโยธินอยู่คนเดียวด้วยนะตอนนั้นนะ
เฮ้ย ทำไมจิตใจเข้มแข็งอย่างนี้อ่ะ เด็ก12 13เองอ่ะ
ใช่ครับ แต่มันมีเพื่อน ในค่ายมวย ก็เยอะนะครับแต่
อืม
มัน ตอนขึ้นไปมันไม่ค่อยสนิทกับใครครับ
เอาแล้วปรับตัวยากไหมหรือยังไง
ตอนแรกๆก็ปรับตัวยากนะร้องจะกลับบ้านด้วย
โอ้
ก็บอกไม่ต้องกลับตั้งใจหน่อย
อืม
ออกจากโรงเรียนขึ้นไปซ้อมแล้วก็ตั้งใจก่อนนะปีอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมก็ตั้งใจซ้อมตั้งใจซ้อมแบบนี้
อืม อืมมาอยู่ค่ายมวยที่กรุงเทพได้ต่อยแบบไฟท์ดีๆได้เงินเยอะๆอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ผมต่อยกรุงเทพ ไฟแรกอ่ะ รู้สึกว่าจะ1,500 2,000เนี่ย
อู้ อู้ ไม่น้อยนะ
ครับ ตอนนั้นผมยัง34 กิโลเลยตอนนั้น
โอ้โห
เล็กมากนะขึ้นไปต่อยได้แล้วสองสามไฟต์เนี่ย แล้ว ค่ายสอสนสิงห์พี่โอเล่สมุยบอกว่า มาซ้อมกับแกไหมเดี๋ยวแกจัดการเรื่องเรียนเรื่องอะไรให้หมดทุกอย่าง
อืม
เดี๋ยวแกจะคุยกับพ่อคุยกับหัวหน้าค่ายเขาให้
ค่ะ
ผม ผมก็ตัดสินใจมาอยู่ กับพี่โอเล่สมุยที่เกาะสมุยครับ
อืม
แล้วก็อยู่ได้ทีแรกครับ ผมไม่ได้ต่อยกรุงเทพสัก สองปีได้หลังจากผม12 13 ปีอะ ผมมาต่อยแถวใต้เนี่ยครับผมต่อยแบบเดินสายต่อยเลยอะ
โอ้
จนที่ใต้ผม17ไว้ครับผมจะไอชนะติดต่อกันในใต้อะจนมันไม่มีคู่ต่อยแถวใต้ครับ
อืม
ก็เลยขึ้นกรุงเทพแบบตอนนั้นนะก็เปลี่ยนชื่อขึ้นแบบกรุงเทพแบบ
ค่ะ อ๋อเดินสายต่อยจนหมดแล้วจากกรุงเทพกลับไปสมุยตะเวนต่อยแถวใต้แล้วก็ต้องกลับมากรุงเทพเพราะว่าคู่ชกไม่มีแล้วว่าอย่างนั้น
ใช่ ใช่ครับหลังจากผม15 ปีผมก็ต่อยกรุงเทพมาตลอดเลยนะ ต่อยมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
แต่ก่อน ตอนผมอายุ23 ปีอ่ะ23 24อ่ะ ผมเลิกไปแล้วนะครับครั้งหนึ่ง
ฮะ
ไอ้ช่วงโควิดด้วยครับช่วงนั้นครับเพราะว่ามวยไม่ได้ต่อยอยู่
เออ
ปีสองปีครับผมก็เลยเลิกไป
ค่ะ
แล้วก็มีพี่น้องบีเกียรติยงยุทธเนี่ยแกกลับมาจากโนเวย์กลับมาจากประเทศนอก แล้วแกมาบอกผมว่า กลับมาอยู่กับแกไหมแต่ว่าเดี๋ยวแกจะทำให้ดังอีกครั้งเองผมก็นอนคิดอยู่เป็นอาทิตย์นะครับว่าจะกลับไปดีไหมตอนนั้นก็เริ่มขี้เกียจได้ด้วยมีงานมีอะไรทำ
อืมอืมอืม
แกก็โทรชวน ทุกวันนะครับว่าให้กลับมาอยู่กับแกไหมว่าผมมาเพิ่งจะ24 25 ปีเองผมยังต่อยมวยได้อยู่
อืม อืม
ก็ตัดสินใจว่ากลับมาอยู่กับพี่น้องบีเกียรติยงยุทธครับ กลับมารู้สึกว่ากลับมา รอบหลังเนี้ย ผมชกทั้งหมด9ไฟต์ครับแพ้ไฟต์เดียวเองนะ
อืม
กลับมารอบหลังเนี่ย
ขนาดห่างหายไปเป็นปีนะแต่ฟอร์มเรายังดีอยู่ว่าอย่างนั้น
ใช่ครับผมก็กลับมาภาคหลังก็กลับมาต่อยได้9ไฟต์ครับก็แพ้1ไฟต์
ค่ะ เนี่ยช่วงโควิดที่บอกไปทำงานไปทำงานอะไรคะ
ก็ดูแลสวนที่บ้านมีสวนปาล์มอะไรแบบนี้ครับ
เกือบเป็นนายหัวอยู่สวนปาล์มแล้วนายหัวอยู่ที่สวนปาล์มนะ
ใช่ ไปทำสวนปาล์มเองครับมีปาล์มมีอะไรอยู่
แหมเราก็ฝ่าฟันมาเนาะจากกรุงเทพอะไรทุกอย่างมันก็เลยตัดสินใจอยู่พักใหญ่แต่ว่าอ๋อพี่น้องบีคือเรียกว่าโทรจีบโทรจีบทุกวัน
เคยอยู่กับแกตอนผม สิบ 14 15 ปีเนี่ย
ค่ะ
ตอนที่ว่ามาอยู่เกาะสมุยครั้งแรกอะผมมาอยู่กับแก
อืม
ก็อยู่กับแกประมาณ3-4 ปี แล้วแกก็ไปทำงานที่เมืองนอกแกไปเปิดยิมที่เมืองนอก
ค่ะ
ผมก็ไม่ได้ติดต่อแกเลยพอแกไปอยู่เมืองนอกสัก6-7 ปีแล้วแกกลับมาเมืองไทย
อืม
แกก็ว่าผมไม่ได้ต่อยมวยแล้วแล้วแกก็บอกว่า มาต่อยไหมเดี๋ยวแกจะทำให้ดังรอบที่สองเองแกบอกแกแบบเนี้ย
อืม อืม
นะครับ เดี๋ยวกลับมารอบนี้ก็ต้องดังกว่ารอบแรกเดี๋ยวจะทำให้นะ ผมก็ตัดสินใจเข้ามาอยู่เห็นแกมีความพยายามจะทำผมเลยแบบเนี้ย
อืมที่น้องทายมีการสัมภาษณ์เกี่ยวกับหลังการชกเนาะที่บอกว่าอยากขอบคุณใครก็มีพูดชื่อ พี่โอเล่ แล้วก็พี่น้องบีที่พี่ก็ได้ยินเนาะแล้วก็อีกหลายหลายหลายคนนะคะก็มีชื่อสองคนนี้ที่น้องทายบอกพี่ด้วยโอ้โหสุดยอดตัดสินใจถูกที่กลับมานะ
ครับ ใช่ครับผมกลับมารอบนี้ก็เหมือนกับ
อืม
ค่าตัวก็เยอะกว่ารอบแรกแล้วก็มี ONE Championship มาต่อยด้วยที่ผมอยากกลับมาก็เพราะ
อืม
มีแจกโบนัสแจกอะไรอะไรตังค์มันดีครับต่อย ONE ครับ
อืมอืม
ไฟแรกก็ได้โบนัสเลยครับไฟแรกครับ
อืม โอ
ก็ต่อย้กัน ก็ต่อยกันเหมือนกับไฟสองเนี่ย ก็ต่อยกันอย่างออกกันไม่หยุดอย่างเนี้ยก็ได้โบนัสไฟแรกครับ
อืม ค่ะตอนนี้ก็แบบมีไฟแล้ว พร้อมสู้เต็มที่พร้อมลุย
ใช่ครับ พร้อมนะครับตอนนี้ก็ร่างกายก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมครับต่อยมวยก็ไม่ค่อยเหนื่อยสภาพดีร่างกายเลยดีกว่าเดิม
อืม อืมอืมอืมตัวน้องทายเองมีนักชกคนไหนเป็นแบบเป็นไอดอลไหมคะ
ผมชอบอันเนี้ยชลธารนะเพราะว่าเขาเคยซ้อมที่เดียวกับผมครับ
โจนาธานแฮกเกอร์ตี้เหรอ
ใช่ครับซ้อม
ที่ชนะพี่น้องโอไปนี่นะ
ใช่ครับ ก็
โอ้
เขาสนิทกับผมครับแบบ ก็คุยกันบ้างเขา กลับมาไทยก็มา เที่ยวหาผมอะไรแบบเนี้ยก็
อ๋อเหรอ
คุยกัน รู้จักกันตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่ผม14-15 ปีหน่อย ตอนนั้นนะ
อู้ 10 ปีแล้วแสดงว่าโจนาธานแฮกเกอร์ตี้นี่หมายความว่าเขาก็ซ้อมอยู่ที่สมุยเหรอฮะ
เมื่อก่อนก็จะมาซ้อมอยู่ที่สมุยแล้วก็เขาก็ซ้อมที่บ้านมั่งซ้อมที่สมุยมั่งก็ สลับกันไปวนเวียนไปวนเวียนมาแบบนี้
อืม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 ครั้งนั้นตอนที่เขาชนะพี่น้องโออ่ะเราได้มีแบบไปยินดีอะไรกับเขาไหม
เขาก็ชวนผมไปดูไปต่อยด้วยครับตอนนั้น ไปดูมวยที่เพชรบัญชาแล้วบังเอิญไปเจอเขาแล้วก็ไปทักคุยกันแล้วก็เขาก็ ชวนผม ไปดูเขาชิงแชมป์ด้วยครับผมก็ไม่ได้ไปครับวันนั้นเพราะว่าผมต้องซ้อมมวย
อืม
ผมก็บอกไปผมค่อยดูทางวิธีเอา
อืม อ๋ออ๋ออ๋อโหวันนั้นเขาก็ชนะด้วยนะ
ใช่ครับ
ไฟท์นั้นน่ะ
เก่ง ขยันซ้อมมากเลยโจนาธานครับขยันแบบ
อืม
ขยันซ้อมมาก
เหรอคะ
แล้ว เก่งด้วยครับฝรั่งนี่โคตรเก่งเลยครับผมว่าโจนาธานนี่เก่งที่สุดนะครับในบรรดาฝรั่งนี่ผมว่า
เพราะว่าเราเห็นเขาซ้อมเองกับตาเราอะ คืออยู่ค่ายด้วยกันเลยว่างั้น
ซ้อมกับผมเขาก็ปั้มกับผมซ้อมกับผมเล่นเชิงกับผมอยู่ตั้งแต่นู้นนะ
โอ้
วิ่งกันมากันตั้งแต่ตอนผม14-15 ปีหน่อย
เขาพูดไทยได้เยอะไหมคะ
พูดไทยไม่ค่อยได้ครับ
อ๋อเป็นคนอังกฤษแต่ว่าพูดไทยไม่ค่อยได้
ใช่ครับแต่น้องก็จะพูดได้อยู่นิดๆน้องก็เขามี พี่น้องกันสามสี่คนนะรู้สึกว่ามีน้องชายเขาด้วย
อ๋อก็ต่อยมวยเหมือนกันว่าอย่างนั้น
ใช่ครับ
ที่สมุยนี่คือพี่ว่ามีนักชกต่างชาติเยอะเลยสิ
ก็ที่ยิมผมอ่ะเยอะครับเหมือนกับ เขามาซ้อมแบบ ออกกำลังกายแบบนี้แต่เหมือนกับถ้าเขาซ้อมต่อยจริงๆก็ มันยังไม่กี่คนครับ
อันนี้พี่ถามเลยสมุยเนาะท่องเที่ยวนะน้องทายบอกว่าก็เคยเจอโจนาธานแฮกเกอร์ตี้มาตั้งแต่เด็กเนาะเรามองยังไงที่ชาวต่างชาติเนี่ยเขามานิยมแล้วก็ชื่นชมแม่ไม้มวยไทยเราในฐานะคนไทยเนี่ย
รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติครับที่เขา อยากเรียนมวยไทยเสียตังค์มาเรียนมวยไทยแบบนี้เขา ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เห็นอย่างนี้ครับเพราะว่า
อืม
ซ้อมทีก็หลายบาทอยู่ครับคนฝรั่งนะ
น้องทายฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยฝากอะไรถึงนักมวยรุ่นน้องที่อาจจะชื่นชอบเราเห็นเราเป็นไอดอลหน่อยสิคะทิ้งท้ายให้พี่หน่อย
ก็อยากให้นักมวยน้องๆทุกคนก็ ให้ตั้งใจซ้อมไม่เยอะให้มีวินัย อย่าขี้เกียจอะไรแบบนี้เดี๋ยวสักวันก็ต้องเก่งครับ แล้วก็ฝากแฟนมวยติดตามด้วยครับ ไปไฟหลังผมจะชกให้สนุกกว่าเดิมครับ
อันนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วหมัดเท้าเข่าศอกตีลังกากลับไปกลับมาโอ้สุดยอด
ครับ
เนาะโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณน้องไทยมากๆนะคะเทพทักษิณศ.ศรสิงห์ขอบคุณมากคร
ครับผม ครับผมั
บ
สวัสดีครับ